ใครมาเรียนที่นี่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่า budget จำกัดก็สามารถเลือกมาเรียนที่นี่ได้เช่นกันนะคะ ยิมสวยๆแบบนี้ค่ะทุกคน วิวก็ดีนะคะ
ได้แค่สองทีอะค่ะทุกคน ถามว่า เฮ้ยเหนื่อย
มีจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ บางวันที่นี่ก็เป็นดิสโก้ผับเหมือนกันค่ะ สุดยอดมากค่ะทุกคน พร้อมกับวิวสวยๆแบบนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ครีมจะพาทุกคนนะคะมาทัวร์ CampusTop QQEnglish ที่ Mactan New Town นะคะ เป็นแคมปัสใหม่ของ CampusTop QQEnglish ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าภายในอาคารนี้นะคะ มีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หรูหราสมกับเป็นแคมปัสใหม่ของ CampusTop คิว คิว หรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากที่แรกนะคะ ด้านหลังนี้ก็เป็น front desk ของทาง CampusTop QQEnglish ค่ะ เรื่อง Academic นะคะ หรือเรื่องต่างๆนะคะ ปรึกษาเจ้าหน้าที่ของ CampusTop QQEnglish ได้ที่ตรงนี้ค่ะ และถัดจากตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของการเงินนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ตกแต่งคริสต์มาสแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่คือการเงินนะคะชำระเงิน local payment ต่างๆ ก็ที่นี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญที่ CampusTop QQEnglish แห่งนี้นะคะ มีเจ้าหน้าที่คนไทยเป็น Intern Staff นะคะ อยู่ประจำที่นี่ด้วยค่ะ ใครมาเรียนที่นี่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่า budget จำกัดก็สามารถเลือกมาเรียนที่นี่ได้เช่นกันนะคะ ทุกคนคะ ด้านหลังนี้นะคะ เป็นเวทีค่ะ ซึ่งจะเอาไว้ทำกิจกรรมจบการศึกษานะคะ และมีจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญใน area ในบริเวณนี้นะคะ จะเป็น dining area ค่ะทุกคน จะมีโต๊ะทานอาหารนะคะ เยอะมากนะคะ นี่ และด้านขวาด้านซ้ายมือของครีมด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในโซนของห้องอาหารก็คือสามารถรับอาหารจากตรงนั้นมานั่งทานได้ตรงนี้ทุกบริเวณเลยนะคะ ขอบอกเลยว่าที่นี่เพิ่งเปิดแล้วก็ใหม่มากใหม่สุดๆนะคะ Decoration Interior นี่คือแบบคิดมาอย่างดีค่ะ บางวันที่นี่ก็เป็นดิสโก้ผับเหมือนกันค่ะ สุดยอดมากค่ะทุกคน นี่คือ function hall ที่สามารถเป็นทั้ง Entertainment Zone นะคะ ทานข้าวแล้วก็เป็นคาเฟ่ได้ที่เดียวกันค่ะ ทุกคนคะ อันนี้นะคะเป็นเหมือน phone booth นะคะ ที่ทุกคนสามารถเอาคอมนะคะมาตั้ง เพื่อทำงานหรือทำ Zoom video call ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นอยู่อีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นชั้นสองของทาง CampusTop QQEnglish ค่ะ ถัดจากในโซนของ Front Desk นะคะ จะมีคลินิกนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ มีพยาบาลประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็จะมีด็อกเตอร์เข้ามาตรวจเยี่ยมนะคะ ตามวันเวลาดังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ดูนะคะ ในส่วนนี้นะคะเป็น laundry service นะคะ ก็คือส่งผ้าซักอบพับได้ที่นี่ค่ะ นักเรียนที่พักเอ่อ dormitory ของที่นี่นะคะ ส่งผ้าซักที่จุดนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะครีมอยู่ในยิมของ CampusTop QQEnglish นะคะ ที่ Mactan New Town นะคะดี
ได้แค่สองทีอะค่ะทุกคน ถามว่า เฮ้ยเหนื่อย
นี่นะคะเป็นอุปกรณ์ยิมทั้งหมดของที่นี่นะคะ เราก็สามารถวิ่งได้ค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้รองเท้าของเรานะคะ ไม่ค่อยเอื้ออำนวยในการวิ่งนะคะ เราจะสับขาหลอกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะวิ่งกันแบบนี้นะคะ และใช่ค่ะ นักเรียนคนไหนที่เรียนที่ CampusTop QQEnglish Beach Front Campus นะคะ ก็จะมียิมสวยๆแบบนี้ค่ะทุกคน วิวก็ดีนะคะ ฝั่งนู้นเป็นทะเลนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน แถมเบาะนี่นะคะ ก็รองกันเจ็บด้วยนะคะ และนี่คือห้องเรียนตัวต่อตัวของทาง CampusTop QQEnglish Beach Front Campus นะคะ ลักษณะเหมือนกับที่ ไอ ที Park เลยค่ะ แค่ใหม่กว่าเท่านั้นเองนะคะทุกคน และใช่ค่ะ มีตั้งแต่ตัว Alphabet นะคะ A ไปจนถึง W นะคะ นี่นะคะ Alphabet แล้วก็จะเป็นเลขห้องไปเรื่อยๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเรียนกลุ่มกันนะคะ และนี่นะคะก็เป็นห้องเรียนกลุ่มนะคะของทาง CampusTop คิว คิว ค่ะ ทุกอย่างลักษณะสไตล์นะคะเหมือน ไอ ที Park เลยแค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนสันนะคะ ให้มันดูแบบแตกต่างนะคะ แต่คือจริงๆคือคอนเซปต์เดียวกันค่ะ ทุกคนคะ ด้านหลังของครีมตรงนี้นะคะ มีมาสคอตประจำ CampusTop QQEnglish ค่ะ ซึ่งทาง KPG อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ทำความรู้จักกับน้องทั้งสองคนนี้นะคะ ใครที่มาเรียนที่ CampusTop QQEnglish ไม่ว่าจะเป็น ไอ ที Park หรือ Beachfront Campus นะคะ จะได้เจอกับน้อง คิวเล็กค่ะ และน้องคิวตี้นี่นะคะสองตัวนี้อย่างแน่นอนในวันจบการศึกษานะคะ ใครอยากเจอน้องทั้งสองคนนี้ก็อย่าลืมลงทะเบียนมาเรียนกันที่ CampusTop QQEnglish ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ในโซน Accommodation หรือ Dormitory แบบแคปซูลของ CampusTop QQEnglish ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูข้างในนะคะว่าหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ ในโซนของห้องน้ำนะคะ รวมนะคะ ย้ำนะคะว่าห้องน้ำรวมแยกเป็นโถส้วมนะคะ ก็คือชักโครกนะคะ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีไดร์เป่าผมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือ bathroom ของ CampusTop QQEnglish ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน Student Lounge นะคะ ที่วิววิวดีมาก ดูนู่นค่ะ วิวนี่แบบอย่างนี้เลยนะคะทุกคน อ่ามีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจที่สุดยอดมากนะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินมาจากตรงนู้นตึกของโรงเรียนนะคะ CampusTop QQEnglish ค่ะ สู่ Mactan New Town Beach อันนี้นะคะ แต่ว่าเสียค่าเข้านะคะทุกคนวันนี้เราได้รับการสนับสนับสนุนนะคะ จาก CampusTop คิว คิว พาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันค่ะไปค่ะ ข้างในนะคะเป็นสระว่ายน้ำนะคะที่ให้บริการสำหรับลูกค้านะคะที่มาที่ Mactan New Town Beach ค่ะทุกคน มีสระว่ายน้ำนะคะ มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ CampusTop QQEnglish Beach Front Campus ค่ะ พร้อมกับวิวสวยๆแบบนี้นะคะทุกคน